ตอบมาว่ารถใคร
โต๊ะ
รถอยู่ๆอะไรนี่มันรถของยิวนั่นแหละเป็นผัวเมียกันอ่ะ
ซื้อรถให้ลูกรถครอบครัว
ต้องบอกก็ต้องบอกครอบครัวไหน แค่บอกเมียสักคำไม่ได้ไง
ก็เนี่ยไงบอกแล้ว
รถไม่รู้กี่ล้านแล้วมันไม่บอกแล้วมาจอดอยู่ได้ฉันไม่ขี่แกหรอก
ตอบมาเลย ตอบมาว่ารถใคร
โต๊ะ
รถอยู่ๆอะไรนี่มันรถของยิวนั่นแหละ
รถใครคะ ใช่
ไปคอนเสิร์ตแค่แป๊บเดียวกลับมาผัวซื้อรถ เป็นผัวเมียกันอ่ะ
ซื้อรถให้ลูก
ซื้อรถซื้อบ้านซื้อของอย่างไรอ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบผัวเมียต้องบอกกัน
ไม่ใช่ซื้อสปอร์ต ไม่ได้ซื้อสปอร์ต
ไม่เกี่ยวรถไหนก็ต้องบอกก็ต้องบอกครอบครัวไหน
อันนี้รถครอบครัว
ใครก็ว่า นู่นดูกี่คันนู่นขับกันไม่ทัน
ไม่เหมือนกันอันนี้มัน7ที่นั่ง
แล้ว
แต่เราเพิ่งขายฟอร์จูนไป
แค่บอกเมียราคาไม่ได้ไง
ก็เนี่ยไงบอกแล้ว
จำไว้เลยนะ
ว่าถ้าบอกเองไม่เคยได้ซื้อ
จำไว้เลย
แต่ว่า
จำไว้ พี่กุชชี่เหรอคะ มีคอลเลกชันใหม่ไหมพี่ เอา3 ใบ ใช่ค่ะ
ไปนะ
3 ใบเลยพี่
10 ใบเลยอย่าล้างเอง
10 ใบนะคะพี่
นี่ทุกคนดูนะหนูไปคอนเสิร์ตมา 3-4 วันกลับมาผัวซื้อรถไม่บอกหนูทุกคนถ้าเป็นทุกคนทุกคนโกรธไหมถ้าเกิดว่าซื้อของเล็กๆน้อยๆไม่บอกอ่ะไม่เป็นไรแต่นี่รถไม่รู้กี่ล้านแล้วมันไม่บอก
ไม่บอกก็ไม่ได้ซื้อ
อ่ะถ้าบอกก็ไม่ได้ซื้อก็ต้องบอกไง
เออ
จำไว้เลยนะเขาไม่ขี่เด็ดขาดคันนี้เพราะว่าตัวเองไม่บอกเขา
ไม่ขี่นะ
เออ
อย่าให้เห็นนะ
เขาไม่ขี่
ถ้าเห็นทำยังไง
ไม่เขาไม่ขี่ไม่ต้องพูด
เออ
มันน่าโกรธไหมทุกคนถ้าเป็นทุกคนทุกคนโกรธปะเราเป็นเมียไหมเราก็ต้องรู้ แล้วมาจอดอยู่ได้ฉันไม่ขี่แกหรอก
ทำบอกว่าไม่ขี่ไม่ขี่เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวก็ขี่เหมือนเดิม เหมือนนินจาจริง ใครตารถอ่ะ ใครตารถ ใครตารถอ้าว ไหนบอกว่าไม่ขี่
มานี่หน่อย
ไปไหน
เข้าเกียร์ตรงไหน ขึ้นรถ
ไปไหน
จะลองรถใหม่
เมื่อกี้เพิ่งพูดว่าไม่ขี่
เข้าเกียร์ตรงไหนอ่ะ
ว่าเลย
เข้าเกียร์ตรงไหนเดี๋ยวเขาลองขี่นะดูนะ
ว่าเด้อ เฮ้ยว่าเด้อ
ตัวเองมันนิ่มมากเลยอ่ะ เยี่ยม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  ขึ้นรถขึ้นรถ
เดี๋ยวเอาไปแต่งอีกเดือนหนึ่งไม่นานจะเห็นเลย
ไม่เอาคิดถึงอ่ะ
แต่ว่าก็กวดอยู่เมื่อกี้
ไม่โกรธแล้วขึ้นรถไป